เผยสเปค Infinix Zero X Pro High End กว่าเดิม มาพร้อมจอ AMOLED 120Hz ให้ RAM 8GB คาดเปิดตัวตุลาคมนี้ เรียกได้ว่าหลังๆมานี้แบรนด์ Infinix มีการยกระดับไลน์สมาร์ทโฟนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และเริ่มขยับขึ้นไปจับตลาดสมาร์ทโฟนระดับสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับ Infinix Zero X Series ที่คาดว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนระดับ High End เผยออกมาบ้างแล้วนะครับ โดยคาดว่าทาง Infinix จะเปิดตัวออกมาด้วยกัน 2 รุ่นคือ Infinix Zero X และ Infinix Zero X Pro ล่าสุดก็เลยมีข้อมูลสเปคบางส่วนของรุ่น Pro เผยออกมาแล้วครับ โดยข้อมูลของ Infinix Zero X Pro ได้ถูกเผยโดย Channel Tech Arena 24 บน YouTube ครับ โดยระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมีหน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus รองรับ Refresh Rate 120 Hz และมีการเจาะรูฝั่งกล้องหน้า โดยรูคัตเอาต์จะมีขนาดเล็กกว่าของ Infinix Note 10 Pro ครับ ให้แรมมาที่ 8 GB พร้อมรอม 128 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย XOS 7.6 ส่วนข้อมูลเกี่ยวกับแบตเตอรี่ กล้อง และอื่นๆ ยังไม่ได้เผยออกมานะครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Infinix Zero X Pro จะเปิดตัวในตลาดเอเชีย และแอฟริกา ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปแล้วครับว่าจะมีสเปคอะไรเผยออกมาอีกหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ